สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับได้รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีอีกแล้ววันนี้ วันพระใหญ่ด้วยวันนี้เซียนใหญ่เรา เพิ่งออกจากวัดมานะครับ <laughs> เอาใส่ดีแมส
อ๋อ
เอาว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเอาทำไมนี่เปิดตั้งแต่เช้าเลย
โอ้ รอฟัง
เอ่อล่อนกเนาะล่อนกป่าครับพี่น้อง
รหัสรหัสรหัสดูรหัสก่อน
อ่ามันเป็นยังไงนะครับมากันสามคนนะครับวันนี้ ห่างๆกันหน่อยวันนี้อ่านู่นครับเซียนใหญ่เซียนหนึ่งครับเซียนมดสวัสดีครับผม เอาใส่แมสหน่อยใส่แมสหน่อยโอ้ย อ่ะ อืม เป็นไง หายหน้าหายตาช่วงนี้ อ่า ยุ่งงานใช่ไหมช่วงนี้ ครับผม
นั่น ผู้เฒ่าว่าสิบ่บ่ได้มาแล้วเถ้าแก่เลยขอเถ้าแก่มา
อ่า โอ้ขอเท่าแก่มาก่อนวันนี้ยังไงขอต่อต่อนกก่อนเนาะอ่า
แกไม่มันแกไว้เงิน
เอ้ย
<laughs> เอาเอาละพี่น้องครับก็ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้วันพระนะพอต่อไม่ได้ไงก็โทษแต่พระนี่แหละวันนี้อาศัยวันพระเดี๋ยวที่เรามาไม่ค่อยอยู่นั่นเนาะ <laughs> เอารอชมครับ ใส่แล้วครับพี่น้องครับเอาวันนี้เอาเจ้าสอง นะครับมากับพะเนียดใหม่ นะครับก็ นี่ครับ ขันดีปกตินะครับผม พอลงต้นก็สงสัยเก็บกดมานานครับผมเดือนกว่าๆครับยังไม่วางไม้เศร้าเลยครับผม <laughs> จัดเลยนะครับ โอ้กว่าจะหาที่ใส่ได้พี่น้องครับผม พูดง่ายว่าคนลงมา อยู่ท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องเพราะว่าหนีหนีจากโรคโควิดนะครับเพราะว่าผมผมถามแล้วนะครับเมื่อกี้กับพ่อบาทกับทีมงาน นะครับย้ายประมาณเก้าสิบสองที่ <laughs> นะครับเพราะว่าคนมาอยู่นาครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ในบ้านก็บอกว่าท่านบอกว่า โอ้ไม่ไหวนะครับโรคก็เลยพากันออกมาอยู่ท้องไร่ท้องนาดีกว่านะครับ ที่มัน ปลอดโปร่งนะครับเมื่อกี้ เนี่ยก็เถียงนี้ก็โอเคครับแต่ว่า พอดีเจ้าของนาก็กลับเข้าไปแล้วครับเห็นว่ามาต่อนกนะครับท่านก็ใจดีใจดีครับพี่น้องก็เลยอ๋อเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วล่ะนะครับท่านมาอยู่คนเดียวท่านก็เลยว่าเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว นะครับก็ถือว่า โอเคแล้วครับผม ไปไหนไม่ได้เลยพี่น้องนะครับเถียงนาสวยๆนี่คือไม่ต้องพูดถึง <laughs> คนมาอยู่เต็มเลยนะครับ เอายังไงก็ต้อง ลองดูต่อไปครับดูบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับเป็น โคก ผสมกับทุ่งนา นะครับนี่ ครับนู่นฝั่งนู้นก็ คนก็ดำนาอยู่พี่น้อง ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นครับวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาต่อนกนานแล้ว <laughs> สวัสดีพี่น้องตอนเย็นเลยนะครับผม <laughs> เซียนใหญ่เราก็ ปวดฟันทั้งวันแล้วพ่อบัตร เป็นไงฟันออกหรือยังตอนนี้ ทั้งวันแล้วนี่ <laughs> เซียนมดวันนี้
โอ้สุดยอดครับผม
สุดยอด
ครับ
นะครับต้องต้องบอกว่า นกมันยังไม่คึกเนาะ
แม่นครับผม
เซียนมดเนาะ
มันบ่มันบ่ จั่งใดบุมันบ่ห้าวครับผม
ครับก็ ก็ก็ต้องยอมรับครับผมยอมรับสภาพนะถ้ามันไม่ลงก็ก็บังคับให้มันลงก็ไม่ได้นะครับผมเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
มันจะยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่านกมันก็
ได้
ยังไม่ค่อยคึก อ่ามีแต่คึกแต่พ่อบัตรแล้วตัวนี้ <laughs> เออ
เกี่ยวเขาออก
เป็นไงนกพ่อบัตรก็จะเอาอะไรเนาะ <laughs> เอาเอาตาตาไปไล่ตรงไอ้ตรงต้นไอ้ต้นสาออกหน่อยนกก็ได้ <laughs> เออเขาไปจอดนั่นแหละเลาะไอ้นกนั่นแหละ <laughs> ครับ นกก็พอมีนะครับเราจะบนเนาะแต่ว่ามันยังไม่
ครับแม่นครับ
ยังไม่หวง
มันบ่เต็มสู่เต็มที่ครับผม
อ่าแต่ประเด็นคือตอนนี้คือได้เลือกต้นใส่เพราะว่า
แม่นครับผม
มด
มดแดงหลาย
มดแดงไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับถ้าเป็นช่วงที่มันเอ่อทำรังนี่เนาะทำรังกินไข่มดแดงนี่ ของเรานี่ได้กลับบ้าน
ได้ขายแล้วครับ
<laughs> เออ
ได้ขายนำทางแล้วเดี๋ยวนี้
เออขายตามทางเลยแหละวันนี้นะ นะครับอ่ะยังไงก็รอลุ้นอีกสักนิดนึงนะครับค่ำแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงจะครึ่งแล้ว นะครับมากับพ่อบัตรไม่ต้องห่วงนะครับผม ไม่ค่ำแกไม่พาเข้าบ้าน
แล้วก็จิ้มเกาเลยนี่ครับ
<laughs> เอาโอเคครับผมรอลุ้นครับ ครับก็นะครับมาดูบรรยากาศนะครับตอนเย็นๆนะครับนี่นกพ่อบัตรนะครับนี่อยู่ต้นนี้นะครับ สูงๆนี่ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับเข้า ไม่ยอมลงกันครับผม สู้กันจนเหนื่อยแล้วก็มาขันโยนใส่กัน <laughs> ครับผมผมก็อยู่นู่นนะครับ ไกลๆนะครับเซียนมดก็ย้ายมาข้างหลังแล้ว นกมันเข้าไม่สุดนะครับนกมัน เข้าแล้วมัน คำว่าไม่สุดคือเข้าไม่ถึงนกต่อนะครับเข้าอยู่ห่างๆนะครับก็ ไม่ยอมลงนะครับไม่ยอมลงลงใกล้นะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งคันโยนตัวหนึ่งเรียกครับของพ่อบัตร อืม อ่านี่เป็นคันโยนใส่กันแล้วครับ ครับผมเจ้าสองก็ยังก็ยังสู้กันครับตัวนี้ก็ตั้งแต่เมื่อเช้า นะครับมันอยู่คนละอยู่ต้นมันติดกันครับมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ครับมันไม่ยอมลง นี่แหละนกมันสู้ไม่สุดนะครับนกมัน ต้องรอให้มันคึกกว่านี้อีก ครับก็เอานกลงแล้วครับพี่น้องนะครับเอานกลงก่อนเพราะบาดพ่อบอกว่าโอ้ยยังไม่ถึงเวลาลงว่าอย่างนั้น นะครับซึ่ง คือนกอ่าก็คือจะอธิบายคือที่ผมเอาลงเร็วเพราะว่านกมันเข้าสองสามเที่ยวแล้วนะครับพี่น้องมันไม่ลงนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเป็นอย่างนี้คือเราต้องย้ายที่ใหม่นะครับแต่ว่าพวกเราไม่ย้ายเพราะว่าเซียนมดครับเซียนมดไม่ได้ใช้ซ่าแล้วนะพี่น้องนะครับเซียนมดนั้น อ่ากลับมาปีนเหมือนเดิมนะครับก็เลย ถ้าไปก็สงสารเซียนมดนะครับเพราะว่าแกต้องได้ปีนขณะนี้ก็ประมาณสองสามต้นแล้วมั้งครับนี่นะครับขนาดอยู่ที่แถวแถวเดิมนี่นะครับ อ่ะก็ ก็เลยไม่ไปไหนนะครับ <laughs> ทางผมก็เอาเจ้าสองมาไล่ใหม่ด้วยก็ก็ไม่ได้รีบนะครับผมเอาล่ะโอเคครับปกติเหมือนเดิมนะครับเจ้าสอง นะครับเล่นดีเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับต้นนี้ก็คือ ประเด็นคือ มดแดงครับพี่น้องเยอะมากนะครับ เนี่ยต้นสวยๆนะครับสวยๆเนี่ย แถวนี้ทิวนี้คือมดแดงหมดเลย นะครับเนี่ย เหลือตรงเนี้ยครับที่ไม่มีมดแดง นะ เนี่ย นะครับ มีพุ่มนี้พุ่มเดียวเลยครับในบริเวณนี้ที่ไม่มีมดแดง นะครับเจ้าสองนะครับก็ ใส่ตรงนู้นแล้วครับผม อ่ะ ก็ต้องเอาลงก่อนแล้วครับพี่น้องนะครับเอ้าไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับ นะครับก็ปกติดีนะครับเจ้าสองก็คือไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าก็เล่นตามปกติเหมือนเดิมครับผม เช็คแล้วนะครับวันนี้ต่อไปก็คงจะ อ่า ใส่แบบ ย้ายบ่อยขึ้นนะครับทีนี้อ่าเพราะว่าผมก็ดูอาการอยู่ว่ามันจะเป็นยังไง นะ เอ้า <laughs> ดูครับพี่น้อง มันค้างครับ <laughs> นี่นะครับดึงไม่ลงครับวันนี้ดึงไม่ลงนะครับเพราะว่า ดูครับต้นนะครับใหญ่มากนะพี่น้องพุ่มพุ่มใหญ่จริงๆครับเพราะว่ามีพุ่มเดียวนี่ครับที่ที่ที่ไม่มีมดแดงนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าคิดว่าเจ้าของที่คงจะ คงจะฆ่าโดยการเอา ยาใส่เนี่ยครับสังเกตดูเนี่ยอาจจะเป็นเอาผ้ามัดนะครับมัดน้ำมัน นะครับผ้ามัดน้ำมันแล้วก็มดก็เรียบร้อยหมดนะครับเหลือต้นเดียวครับผม แล้วสองก็คือกับผมวันนี้เต็มที่เล่นเหมือนเดิมครับ <laughs> ผ่านอยู่ครับไม่มีปัญหานะครับสำหรับเหยี่ยวเข้า นะครับก็ จัดเหมือนเดิมนะครับผมเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเก็บนกก่อนนะครับ ครับก็ เอานกลงแล้วนะครับเส้นมดนะครับเป็นไงวันนี้
โอ้สุดยอดครับ
<laughs> สอง สองหรือสามต้นในวันนี้
โอ้สามต้นครับ
สามต้นเนาะ
แม่นครับผม
ครับเอาสาเหตุเอาถามสาเหตุหน่อยที่ไม่ใช้เศร้าเพราะว่าอะไร
มันเป็นจั่งใดบุมันบ่ค่อยได้นกครับ
อืมไปใส่กี่ครั้งแล้วตั้งแต่เอาไปเล็กไอ้ครั้งแรกๆอ่ะ
โอ้ยห้าห้าครั้งหมดแล้วครับผม
ห้าประมาณสี่ห้าครั้งเนาะ
ครับผม
มัน
มันก็บ่
มันขัดความรู้สึกใช่ไหม
แม่นมันก็บ่จั่งใดบุมันบ่ได้ จั่งใดบุครับมัน คือบ่ได้นกซะเลย
อืม
จักเที่ยนะแต่ว่าบัดขึ้นก็ได้อยู่นะครับผม
เออเราใส่ได้ปกติแต่ว่าทีนี้คือมันไม่ได้นกเลย
แม่นครับผมมันก็เป็นนำหยังบุ
อ่า
มันก็รึเจ้าของบ่คล่องปานใดบุ
เออ
ทันได้คล่องปานใด
ก็เลยกลับมา
ครับ ครับผม
ปีนเหมือนเดิม
ครับ
โอ้ กลับมาเป็นสายปีนเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ กลับมาเล่น เนาะพอกลับมาสายปีนเป็นไงทีนี้
ก็จับนกได้เรื่อยเรื่อยอยู่ครับผม
โอ้ แสดงว่า
อืม
เรายังไม่มีความคล่องตรงนั้นเนาะ
ครับผม มันบ่ทันมีความรู้ว่าครับผม
อ่า อ่า แต่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นไม่ได้ปีนนี่แหละดีที่สุดแหละนะครับ
ครับผม
แต่ว่าหนึ่งก็คือมันเหนื่อยแล้วก็เสี่ยงนะครับ
มันเมื่อยครับผม
เหมือนมันนี่แหละที่ไม่ย้ายก็เพราะว่าก็กลัวนี่แหละครับเซียนมด
ครับ
เหนื่อยนะครับ ก็เห็นใจอยู่นะครับมากับสายปีนนะครับ
ครับ
อ่าแล้วล่ะอีกคนนึงไปไหนล่ะอาจารย์ใหญ่เรา
โอ้ย เลา
ฮะอาจารย์ใหญ่เราทำอะไรอีก
ถอนแข้วอยู่
ฮะ
เลาคิดสิถอนแข้วอยู่
อาจารย์ใหญ่เอา <laughs> อาจารย์ใหญ่ทำอะไรเนาะทีนี้ ฮะ
หาบังโขไปให้ลูก
โอ้ยไปขโมยไม้ไผ่แล้วทีนี้
ได้นก
อ่า
ทุกอย่างอ่ะ
ครับ เป็นไงลูกน้องฮะเป็นไงลูกน้องกลับมาใช้ไอ้ไม่ได้ใช้ไม้เศร้าแล้วเป็นไง
ก็เรื่องของเขาอ่ะ
<laughs> หัดได้แล้วใช่ไหมหัดได้แล้วไม่เป็นก็ช่วยไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ เอาโอเคครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะผู้ทำคลิป
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเฝ้าเหมือนเดิมครับ
อ่า <laughs> จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ
ยากกินยากกินยาก
อ่าสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อได้ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนใหญ่วัดผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ต้อง ทุกวันนะครับออกทุกวันครับไม่ได้ไม่ได้ไม่สน
แล้วก็เสมอครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ